ตอนนี้บก.อยู่ที่บ้านย่า Story นะครับ เป็นร้านอาหารนะครับ ติดริมน้ำปิงเปิดใหม่ครับผมของจังหวัดเชียงใหม่ เปิดไม่ถึงเดือนครับ ก็ ตั้งชื่อว่าบ้านย่าก็น่าจะเป็นบ้านของคุณย่าครับ เป็นที่ดินใกล้ๆแถว ค่ายกาวิละนะครับแล้วก็ทำมาเป็นร้านอาหารครับ วิวเด่นก็คือติดแม่น้ำปิงครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ บรรยากาศจะติดแม่น้ำปิง นี่ครับ ถ้ามองไปทางขวามือก็จะเป็นขัวเหล็กนะครับขัวเหล็ก ตรงนี้ก็จะเป็น ฝายอะครับ ให้น้ำมันกักน้ำไว้นิดนึงนะครับ คนก็จะนิยมมาตกปลาตรงนู้นนะ ที่นั่งอยู่ ร้านก็จะเงียบๆตกแต่งสวยงามนะครับ กาแฟยังไม่มีให้บริการนะครับตอนนี้เป็นอาหารทานเล่นนะครับทานจริงจังก็ได้ มีโอกาสผมก็เลยแวะมานะครับ วันนี้ สาดหญ้า เขียวสวยงามนะครับ
เป็นไม้แบบไอ้นี่
สนับสนุนโดย ที Auto Shop ศูนย์ประดับยนต์และเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจังหวัดเชียงใหม่ เราทำได้มากกว่าที่คุณคิด ศูนย์ แปด เจ็ด สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด